อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ พี่ชื่อธีรดาลีวันส่วนพี่คนนี้ชื่อธัญธรรอดแก้วค่ะธัญธรคะวันนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่ของเดือนอาหรับคะ
วันนี้เหรอคะ เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนรอญับ ฮิจเราะห์ศักราชที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะตรงกับวันที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ขึ้นไปทำการอิสรอ miraj บนฟากฟ้าค่ะ
ธัญธรคะ วันที่ท่านนบีขึ้นไปอิสรอ miraj เนี่ยมีทั้งเดือนรอบิอุลอาวัลและเดือนรอญับดังนั้นเราไม่ต้องมาถกเถียงกันว่า ท่านนบีขึ้นไปอิสรอในเดือนไหนค่ะ
อ๋อว่าแล้วทำไมที่เรียนมาเนี่ยไม่ได้ตรงกับเดือนนี้แต่ไปตรงกับในเดือนรอบิอุลอาวัลแทน ดังนั้นนะคะทุกๆคนก็ไม่ต้องถกเถียงกันในเรื่องนี้นะคะ ไม่ว่าจะเรียนมาในเดือนรอบิอุลอาวัลหรือว่าเดือนรอญับนะคะ เพราะว่า นักวิชาการเนี่ยได้ให้ทัศนะไว้สองทัศนะค่ะ
ต่อมาท่านนบีก็ได้ขี่บุรอกจากมัสยิดอัลฮับอัลฮารอมไปยังมัสยิดอัลอักซอโดยที่ท่านนบีได้เป็นอิหมัมนำละหมาดของนบีรุ่นก่อนๆต่อมามาลาอิกะฮ์จิบรีลก็ได้นำภาชนะสองภาชนะภาชนะที่หนึ่งบรรจุด้วยน้ำเหล้าส่วนภาชนะที่สองบรรจุด้วยน้ำนมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลือกที่จะดื่มน้ำนมนั่นแสดงให้เห็นถึงความบริสุทธิ์สะอาดของศาสนาอิสลามและเที่ยงตรง ต่อมาท่านนบีขึ้นไปอิสรอ miraj ท่านนบีก็ได้เห็นเหตุการณ์ต่างๆนบีได้เห็นแม่น้ำเกาซัรแม่น้ำไนล์และอัลฟูรอตท่านนบีได้เห็นคฤหาสน์แห่งหนึ่งที่ตั้งตระหง่านทำด้วยไข่มุกและทับเพชรมรกตซึ่งแม่น้ำนั้นมีกลิ่นหอมโชยชวนประหนึ่ง น้ำน้ำหอมที่สกัดจากสะดือชะมด ชะมดเชียงนะคะ นั่นก็คือแม่น้ำอัลเกาซัรต่อมาท่านนบีก็ได้ขึ้นไปรับบัญญัติไปรับบัญญัติโดยที่ท่านจิบรีลได้อยู่หยุดอยู่ที่สถานที่ซิรอตุลมุนตะฮาซึ่งเป็นสถานที่ที่มีต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ผลของมันเท่ากับโอ่งดินเผาและใบของมันใหญ่เท่ากับหูช้างซึ่งไม่มีใครสามารถพรรณนาถึงความสวยงามของต้นไม้แห่งนี้ได้เลย ท่านนบีได้ขึ้นไปรับบทบัญญัติกับอัลลอฮ์โดยพระองค์เองซึ่งอัลลอฮ์ได้บทได้ลงบทบัญญัติของการละหมาดมาห้าสิบเวลาเมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลงมาเจอท่านนบีมูซาท่านนบีมูซาก็ได้ให้ขึ้นไปลดหย่อนผ่อนปลนจนเหลือห้าเวลาเราก็ได้รู้ว่าละหมาดสำคัญขนาดไหนขณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขึ้นไปรับบทบัญญัติกับพระองค์เองเราจะทำการละหมาดก้มๆเงยๆเพื่อให้ผ่านไปวันๆกระนั้นหรือ
ต่อมานะคะเราจะไปพูดถึงเหตุการณ์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำไปเล่าให้กับชาวมุชริกีนฟัง เมื่อตอนเช้าตรู่ของวันนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำเหตุการณ์ของค่ำคืนอิสรอ miraj ไปเล่าให้กับชาวมุชริกีนฟังจึงทำให้พวกเขาเนี่ยได้รวมตัวกัน เล่าขานซึ่งกันและกันในทำนองเยาะเย้ยท่านนบีมุฮัมมัด แต่ท่านก็ไม่หวั่นเกรง ในชาวมุชริกีนบางส่วนนะคะก็ได้ตั้งคำถามให้กับให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ไบตุลมักดิสรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดไม่เคยเห็นมาก่อนพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้ทำให้ภาพไบตุลมักดิสปรากฏต่อหน้าท่านนบีมุฮัมมัด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเล่า คุณลักษณะของไบตุลมักดิสให้แก่ชาวมุชริกีนฟังอย่างครบถ้วน เมื่อข่าวการเล่าขานของชาวมุชริกีนได้ไปถึงหูของท่านอบูบักร รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านอบูบักรได้กล่าวว่าหากมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูด ก็ต้องเป็นเรื่องจริงจากคำพูดนี้นะคะจึงทำให้ท่านอบูบักรได้สมญานามว่าอัสซิดดีก เพราะว่า คำว่าอัสซิดดีกเนี่ยแปลว่าผู้ที่มีความเชื่ออย่างแท้จริง ต่อไปนะคะจะเป็นฮิกมะห์ ฮิกมะห์ในเรื่องของที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขึ้นไป ได้ขึ้นไปในค่ำคืนอิสรอเมียรอดนะคะ หนึ่งก็คือ ท่านได้เดินทางจากมัสยิดินอัก ฮารอมไปยังมัสยิดินอักซอนะคะ ก็เนื่องจากว่า ทำให้เราเนี่ยได้รู้ถึงว่ามัสยิดเนี้ยเป็นมัสยิดที่ มีความสำคัญมากที่สุดในศาสนาอิสลาม และถ้าหากท่านเนี่ยได้เดินทางขึ้นสู่ฟากฟ้าเลยโดยไม่มีการเตรียมตัวหรือเตรียมขั้นตอนใดก่อนนั้นก็จะทำให้ชาวมุชริกีนเนี่ยยิ่งไม่เชื่อแล้วก็พากันเยาะเย้ยท่านมากเกินไปอีก ต่อไปนะคะคือการที่ท่านได้ไปผูกบุรอกไว้กับก้อนหินใหญ่ทำให้เราเนี่ยได้ รู้ถึงว่าการตะวักกุล คืออะไรการตะวักกุลคือ การมอบหมายท่านนบีเนี่ยมีสัตว์พาหนะของท่านท่านก็ไม่ได้ปล่อยมันไว้กับที่ท่านต้องผูกท่านต้อง เอ่อเลี้ยงดูท่านจะไม่ปล่อยเอาไว้นั่นเป็นการแสดงให้ถึงการตะวักกุลอย่างชัดเจนนะคะ ข้อต่อไปนะคะก็คือการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ไปละหมาดร่วมกับบรรดาท่านนบีท่านก่อนๆนั่นก็แสดงให้เห็นถึงอิสลามได้สอนให้พวกเราทุกคนเนี่ยเคารพผู้ที่มีความอาวุโสมากกว่านะคะ แล้วก็ในซอฮาบะห์เนี่ยได้มีทัศนคติหรือมุมมองเนี่ยที่แตกต่างกันในเรื่องของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เห็นพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงหรือไม่ ในบางทัศนะนะคะก็ได้บอกว่า เห็นด้วยตาบางทัศนะก็บอกว่าเห็นด้วยใจดังที่บุคอรีได้รายงานจากอบีซารินว่า ความว่าโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้เห็นพระองค์อัลลอฮ์ จริงหรือ ท่านนบีมุฮัมมัดได้ตอบกลับไปว่า ฉันได้เห็นรัศมีหรือบางรายงานได้กล่าวว่าฉันได้ รัศมีคือสิ่งที่ฉันเห็น รุ่งเช้าของวันนั้นนะคะท่านนบีจะออกไปบอกชาวกุเรชถึงเรื่องที่ท่านนบีได้ขึ้นไปอิสรอเมียรอดแต่อุมมุฮานีเนี่ยได้ให้คำแนะนำว่าอย่าไปเล่าให้พวกเขาฟังเลยเพื่อพวกเขาจะไม่ได้ทำการเยาะเย้ยเราซ้ำเติมไปกว่านี้แต่ท่านนบีไม่ฟังได้ออกไปเล่าให้ชาวกุเรชฟังในที่นี้นะคะได้แสดงให้เราเห็นถึง การที่เราจะพูดความจริงเราต้องพูดเราอย่าเกรงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ สุดท้ายนะคะมุญิซาตคือสิ่งที่ไม่เป็นไปตามธรรมชาติ การอิสรอเมียรอดคือสิ่งที่ผิดแผกไปจากธรรมชาติเราจะใช้ปัญญาวิเคราะห์ไม่ได้ ดังนั้น ผู้คนหลายหลายหลายคนเนี่ยในที่เป็นมุสลิมมุสลิมมะหลายๆคนเนี่ยได้ตกมุตตัดจากเรื่องนี้เนื่องจากไม่ให้ความเชื่อจากที่ท่านนบีได้เล่าให้ฟัง ชาวมักกะเนี่ยได้ถามอบูบักรว่า มุฮัมมัดอ้างว่าได้เดินทางไปยามค่ำในไบตุลมักดิส แล้วได้เดินทางกลับมาในคืนเดียวกันแต่พวกเราเนี่ยเคยเดินทางด้วยอูฐแล้วก็เดินทางอย่างเร็วที่สุดเราเดินไปในเวลาหนึ่งเดือนและเดินทางกลับอีกเวลาหนึ่งเดือนมันจะเป็นมันจะเป็นไปได้อย่างไร ในเรื่องนี้นะคะก็ไม่มีข้ออธิบายเพราะว่า พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้สร้างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างขึ้นมาซึ่งถ้าเรานำไปเปรียบเทียบแล้วเนี่ยมันเปรียบเทียบไม่ได้เลย หลังจากนี้นะคะก็จะมีหนัชีต เกี่ยวกับอิสรอเมียรอดนะคะของนักเรียนชายชั้นม สอง ค่ะ
วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เอาไม้สาย ไม้สาย แล้วมันเอาไม้สายไป จะเอาไม้ทำไม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมเด็กชายประเสริฐบุญใบ อยู่มัธยมปีที่สองทับหก วันนี้ผมจะมาร้องเพลงนาซีดเกี่ยวกับอิสรอเมียรอจ
ชื่อเพลงนะครับอุสริยะบิรอซูลิลลาห์นะครับ
أسري برسول الله أسري برسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم يقظة بوعيه وروحه وجسمه يقظة بوعيه وروحه وجسمه قد ارتقى إلى السماء ثم التقى بالأنبياء قد ارتقى إلى السماء ثم التقى بالأنبياء بوقار جل له ودعوا بالخير له ورأى عند الأولى آدم فاستقبله بوقار جل له ودعوا بالخير له ورأى عند الأولى آدم فاستقبله ولا رأى عيسى حاق الفاق شمسا وعلى فرأى عيسى حاق الفاق شمسا مع يحيى وعليه سلام مع يحيى وعليه سلام سما فرأى يوسف أحلى من بدر يزهو يتجلى ثم زاد أولى ورأى إدريس بعده هارون بعده موسى ثم إبراهيم وهو خليل الله ثم زاد أولى ورأى إدريس بعده هارون بعده موسى ثم إبراهيم وهو خليل الله ثم زاد أولى ورأى إدريس بعده هارون بعده موسى ثم إبراهيم وهو خليل الله وهو خليل الله
وهو خليل الله
وهو خليل الله.
ورقى فرأى البيت المعمور وملائكة الرحمن حضور. ورقى فرأى البيت المعمور وملائكة الرحمن حضور. رأى سدرة ما أجملها، رأى سدرة ما أجملها، والجنة رأى فيها الحور. رأى فرأى البيت المعمور وملائكة الرحمن حضور. رأى البيت المعمور وملائكة الرحمن حضور. رأى سدرة ما أجملها، ورأى سدرة ما أجملها، والجنة رأى فيها الحور. عليهم صلواتنا وسلامنا ما عادت ذكرى لنا، فعليهم صلواتنا وسلامنا ما عادت ذكرى لنا، ذكرى لنا ما عادت ذكرى لنا ما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أسري برسول الله، أسري برسول الله، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، يقظة بوعيه وروحه وجسمه، يقظة بوعيه وروحه وجسمه، قد ارتقى إلى السماء ثم التقى بالأنبياء، قد ارتقى إلى السماء ثم
วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนที่รักของครูทุกคนนะครับวันนี้เนี่ย เราได้เห็นความสามารถด้านต่างๆของเพื่อนเรานะครับแล้วในกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นการฝึกประสบการณ์นะครับแล้วก็แสดงความสามารถใน เวทีที่เหมาะสมนะครับใครมีความถนัดทางด้านไหนชอบเรื่องอะไรนะครับกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนจัดขึ้นเนี่ยครูอยากให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมเราจะทำได้ในลำดับไหนไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่ว่าขอให้เราได้มีโอกาสแสดงความสามารถซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับ มันจะเป็น โอกาสที่ทำให้เรารู้จักแล้วก็ค้นหาตัวเองได้บางคนมีความถนัดทางด้านศิลปะ บางคนถนัดทางด้าน การแต่งโครงกลอนบางคนถนัดทางด้านคณิตศาสตร์ทางด้านภาษาอังกฤษขอให้นักเรียนใช้ความสามารถที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับเพื่อพัฒนาตัวเราเองนะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ได้มีส่วนร่วมโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาคณาจารย์ที่เสียสละนะครับแล้วก็ให้กิจกรรมเหล่านี้เนี่ยมีบ่อยๆพวกเราจะได้มีสิ่งดีๆมาพัฒนาโรงเรียนของเรานะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
من بدر يزهو يتجلى ثم زاد علا ورأى إدريس بعده هارون بعده موسى ثم إبراهيم وهو خليل الله. ثم زاد علا ورأى إدريس بعده هارون بعده موسى ثم إبراهيم وهو خليل الله. ثم زاد علا ورأى إدريس بعده هارون بعده موسى ثم إبراهيم وهو خليل الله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 .